My name is Ida. เกมนี้นะครับ เกมชื่อว่า เอิ่มอะไรสักอย่าง เกมนี้ เราทำการแต่งตัวหรืออะไรเรียบร้อย มันก็แต่งตัวไม่ได้ตั้งแต่แรก แล้วเราก็เก็บเงินได้ ห้าพันห้าร้อย ก็ไปซื้อปืนนี่ครับ เป็นแบบที่สองเมตร แบบสองเมตรขึ้นเนาะ แล้วก็รอเล่นเกมกัน โอ้โหสนุกมาก มันอัดอยู่ปะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ เอ้า มันคือด่านอะไรอะ มันคือด่านอะไรอะ คืออะไร มันคือด่านอะไรอะ เฮ้ย มันเคยเล่นด่านนี้มาก่อนทุกคน โอ้ จุดเกิดเราใหญ่มาก เอา เอามันหัว เฮ้ย ด่านนี้ เอา เรามาเกิดอีกฝั่งหนึ่งทุกคน มันคือด่านที่เราเล่นเมื่อกี้ เอากำ เอา เกมกากเรา มันคือด่านที่เราเล่นเมื่อกี้ปะ ที่เราไม่ได้อัดคลิปนะทุกคน ไม่ใช่ มันคือด่านที่เราเล่นเมื่อกี้ แต่แค่เรามาเกิดอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเรา
Oh my God! Wow!
ครับจุดคือมันคือจุดเกิดมันจะปลอดภัยที่สุด เพราะมันจะไม่ค่อยมีผู้บุกรุกเท่าไหร่ นี่ก็คือจุดที่เราจะเกิดตอนแรกๆ อ่ะ นี่เห็นไหม นี่คือ ห้าพันห้าร้อย อ๋อ ตอนนะ โอเค บันทึกอยู่ เดี๋ยวนะ กดที่ตัวทำไม นี่ทุกคน
Yeah, baby.
นี่คือปืนกากปืนตอนแรกก็คือปืนนี้นะคะ ปืนกาก ช่วงนี้อ้าวตายเฉย โอ้ยปืน ปืนกากอีกแล้ว เอิมเอิมเอิม ไปกระโดดไม่ได้ช่วยด้วยจะตายไหมเรา เดี๋ยวนะ โอ้ชอบเผลอโดนทุกที่เลยทุกคน นี่ค่ะแผนที่ตรงนี้เลย แผนที่ ตายเลย แผนที่ข้างๆรูป คล้ายกับรูปนี้ครับ จุดแดงๆ ถ้าปืนปืนตอนแรกปืนตอนแรก เอาฉันกดเลยทำไม โอ้เขากดแล้วเกิดฝั่งนู้นปะ ไม่ใช่ปะ มันคุ้นดัง แล้วทุกคนมันมาแบบ ดูดูดู นะคะ Let's go let's go เราระเบิดทุกอย่างเลยในนี้ เฮ้ยไม่เล็งสุนัขเลยเหรอจ๊ะ อ๋อ นี่มันไม่มีเหมือนเหมือนไม่มีคนใช้ปืนเลยเพราะว่า เออเจ็บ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 ใครยิงฉัน ขับเนี่ยมองฉันนะ โอ้โห ไปช่วยเพื่อนพัดเพื่อนมาช่วยเลยอ๋อมันหายไปหมดเลย ไม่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 หายเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยอ้วกให้ เอา เอาจริงฉันตายได้ไงจริงฉันตายได้ไง ทุกคนเราตายได้ไง โอ้อันนี้ปืนปืนปืนตอนแรกครับปืนกาก เมื่อกี้ฉันยืนอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อสงสัยมันโผล่โผล่มา แล้วทุกคน ถ้ามันขยายไปว่าเราเห็นตัวแดง คืออีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองเอ้ยนั่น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  นี่มันตายไปแล้ว ใครฆ่าใครฆ่าเมื่อกี้ มองไม่ชัด ไม่รู้ว่าเป็นบทหรือเป็นเพื่อนนะเมื่อกี้ที่เดินเดินไปอ่ะน่าจะเป็นเพื่อนส่วนใหญ่จะชอบเดินไปไม่ชอบอยู่ตรงนี้เราจะชอบอยู่แถวป้อมไงเพราะว่าเราเลือกกันหมดใช่ไหมเราก็เดินเดินมามามาตรงเนี้ยแต่ถ้าไม่คนยิงเราก็หยุดแล้วก็เดินมาในป้อมเราอ่ะ มันจะมีความปลอดภัยกว่า
<laughs> Yeah, boy.
ป้อมปราการที่ อันนี้เป็น ฉันขอโทษเพื่อนฉันขอโทษ มันระเบิดเหรอ แอบสนสน แล้วมันมีของก็ต้องไปอยู่ในนี้แล้วนะเอาจริงๆ เรามีคะแนน เอ่อเอ้ยฉันน้อยกว่าทุกคนเราคือเอ่ม น้องงูครับ เราไม่ใช่หมาป่า ไม่เราชนะหมาป่า เราคืองูเราคืองู เล่นต่อเล่นต่อหนุกดี สองเกมไปเลยวันนี้ โอ้ด่านนี้ เออมันเกิดอีกฝั่งหนึ่งแฮะใช่ปะ โอ้ยทุกคนเหมือนเราสับฝั่งไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ อืมใช่เราเกิดอีกฝั่งหนึ่งทุกคน เพราะว่าเราจำได้ว่า พูดจะไม่ทันเกิด เราชอบมาตรงนี้ก็เกิดครั้งเลย เนี่ยก็คือมันจะมีแบบที่แอบโอ้ย ที่แอบก่อนถึงป๊อป จะยิงอะไรกันตอนนี้เนี่ยคนกำลังคุยอยู่ ใครมันยิงเพื่อนฉันนะ ไม่ฉันนะมันเอ้ยทุกคน นู่นเต็มแรง อือหือตายมันลงโดนลุม เจอคนปั๊บ เพื่อน sorry sorry ฉันนึกว่าฉันนึกว่าตัวร้าย ใครเมื่อกี้ อ้าว เออเออมันเติมเต็ม กระโดดขึ้นไปนู่นเห็นป่ะเห็นเปล่า อยู่ไกลมันก็จะอยู่ตรงนู้นโอ้ my god มันกำลังเดินมา จะตายแล้วจะตายแล้วเออ เอาถึงมาทุกคน เออต้องต้องอยู่แถวๆกับคนอย่างเราตายถ้าใครไล่มา เอาไว้ แล้วคนเราสามารถไปข้างหลังได้ปะ มันไปได้เลยอะ ไปไม่ได้ มันมีซอกอยู่ไงถ้าเกิดเขาดาวน์โหลดไว้ข้างหลังเราสามารถเอาไปข้างหลังได้ แต่เหมือนเขาไม่ได้ดาวน์โหลดไว้ เขาจะบอกทำไม เราไม่เห็นตัวแดงเลยทุกคน เราไม่เห็นตัวแดงเลยตัวแดงมันไปไหนกันหมด เฮ้ยใช่ปะ ไม่เจอเลยทุกคน ดูหลังด้วยจ้ะหนู มาแต่เลงหน้าจ้ะ
<laughs> Yeah, boy.
บุกหลังเกิดเลยเหรอเพื่อน จะตายนะเพื่อน อ๋อไม่น่าทุกคน ไม่น่าตามเพื่อนไปเลยอ่ะ มันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้อืม ที่ทีมเรา แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บที่สุดเอากัน อืมปืนเก็บต่อได้ดาว เดี๋ยวไปเหมือนปืนเก็บต่อ โอ้มีสองคนทุกคนย่อแป๊บเอือกย่อไม่ทัน เฮ้ยทำไมเกมนี้มันจบยากจังอู้ทางเข้าลี้ลับ อืมกำบุกรังฉันรอจะคิดผิดอย่างแรง แต่เราอู้สามารถออกได้ ใช่ปะ เราลองกระโดดขึ้นไปดิเออกระโดดได้ด้วย แต่มันจะได้ฝืดๆหน่อย เราไม่ค่อย ไม่ได้ไม่ได้เออเราจะตกมันทำไมตรงนี้ ย่อย่อย่อไว้ได้ย่อย่อ ไม่ได้ แป๊บแป๊บ เอ้ย ดูในผาพ้นวิกฤต ทุกคนมีคนหลบอยู่นู่นเห็นปะเห็นปะ มันอยู่ประมาณนู่นมันอยู่ประมาณนู่น เฮ้ยเจ้าคนนี้คนนู่นอยู่นู่นเพื่อน การให้หน่อยดิเพื่อนช่วยเหลือเกิน โดนลุม เฮ้ย กำ เจ็บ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 คนเหมือนมีคนอยู่ในนี้ โอ้เป็นนาน เอาตาต่อตาย ชนะอีกแล้วอ่ะ น่าจะพอแล้วมั้งวันนี้เต็มอิ่ม เฮ้ยออกไม่ได้ น่าจะเต็มอิ่มกันแล้วนะคะวันนี้เนาะ งั้นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้าจ๋า Channel นะคะบ๊ายบาย
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โห เอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า Channel ด้วยนะบ๊ายบาย
อืม
My name is Aida.